พลังแห่งความผิดพลาด Motivation Podcast สวัสดีครับ คุณคิดว่าอะไรคือความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่คนรุ่นใหม่กำลังเผชิญอยู่ในทุกวันนี้ แน่นอนพวกเขากำลังเตรียมบทบาทให้อยู่ในสังคมและเป็นที่ยอมรับ และนั่นคือสิ่งที่ถูกต้องใช่ไหมที่ทุกคนกำลังเป็นในตอนนี้ สิ่งที่ท้าทายคนรุ่นใหม่ในยุคทุกวันนี้ก็คือ การตอบสนอง การพูดความจริง และการทำตามความจริง ที่รู้สึกและคิดจากประสบการณ์ของตัวเองไม่ใช่ความจริงที่คนอื่นได้บอกกับเรามา เช่น มันเป็นไปไม่ได้ มันยาก มีคนทำเยอะแล้ว หรือไม่เคยรู้มาก่อน เป็นต้น การที่เราคิดความจริง พูดความจริง เชื่อในความจริงทุกๆอย่าง และแสดงออกทุกอย่าง ไม่ได้หมายความว่าเราไม่เข้าร่วมกับชุมชนหรือสังคมนะครับ แต่มันคือเรื่องของการประเมินความต้องการของตัวเองอย่างถี่ถ้วนว่าเราเนี่ยจะไม่แกว่งไปตามสิ่งที่ผู้อื่นเขาพูดกัน ไม่ว่าจะเป็นสังคมวัฒนธรรม อะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าบทความนี้เขาบอกว่าให้เราเชื่อในพระเจ้าในตัวเราที่บอกกับเราโดยตรง ซึ่งแน่นอนถ้าแปลในภาษา เอ็น แอล พี ก็คือจิตใต้สำนึกครับ มันคือพระเจ้าในตัวเรา จิตใต้สำนึกของเรามีความชาญฉลาดอย่างไร้ที่ติ การออกแบบร่วมกันในเรื่องของการดึงดูดเหตุการณ์ต่างๆ และแน่นอนจิตใต้สำนึกทำงานเที่ยงตรงกับคุณยิ่งนัก สิ่งที่คุณคิดคุณจะเป็นผลลัพธ์สะท้อนในสิ่งนั้นเสมอ เพราะฉะนั้นนั่นคือปัญญาแห่งมนุษย์ มนุษย์เราถูกออกแบบมาให้ประสบความสำเร็จตั้งแต่เกิดมาแล้ว แต่แน่นอนทำไมคนส่วนมากถึงยังไม่ประสบความสำเร็จ เพราะว่าพวกเขากังวลสงสัยในตัวเอง เพราะว่าพวกเขาไม่กล้าที่จะทดลองอะไรบางอย่าง การที่เราจะเก่งขึ้นได้นั้นต้องมาจากการทดลอง จึงจะมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณสามารถเอาตัวเองไปเล่นในสถานการณ์จริงได้ ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน การลงทุนต่างๆ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นโปรเจกต์ชีวิตของคุณ คุณจะได้ประสบการณ์ที่มากมาย เพราะฉะนั้นจักรวาลกำลังให้ของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดกับคุณ ก็คือความผิดพลาด คนที่กลัวความผิดพลาดเนี่ยเป็นคนที่น่ากลัวนะครับ เพราะว่าพวกเขาไม่กล้าเผชิญกับอะไรเลย แต่ก็ไม่ได้เป็นเรื่องผิดครับ เพราะว่าบางคนพอใจเกี่ยวกับ comfort zone ของตัวเอง ความพึงพอใจที่จะไม่ต้องเจ็บปวด แต่ถามว่าในใจอยากร่ำรวยอยากมีชีวิตดีขึ้นไหม คำตอบคืออยากดีขึ้นครับ แต่แน่นอนคนส่วนมากถูกสอนมาว่า อย่าทำผิดนะลูก อย่าทำผิดนะเธอ อย่า อย่าทำผิดนะแก เออ ทั้งหัวหน้าเราทั้งคุณครูของเราก็มักจะพูดอย่างนี้กับเราใช่ไหมครับ เขาสอนให้เราเนี่ยหลีกเลี่ยงความผิดพลาด ไม่อยากให้เราทำผิดเลย ทำให้โตขึ้นมาเนี่ยเรากลัวครับที่จะผิด จริงไหมครับ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดในยุคนี้ก็คือเราโตมากับความเชื่อครับ ที่เป็นประสบการณ์ที่ใครบางคนเล่ามาเท่านั้น จากรุ่นสู่รุ่น บางครั้งก็ได้รับคำใหม่ บางครั้งก็ได้รับมุมมองใหม่บ้าง แต่สุดท้ายมันก็คือความเชื่อ และแน่นอน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเป็นความเชื่อที่ทำให้เราเนี่ยกลัวความล้มเหลว กลัวความผิดพลาดครับ ไม่อยากจะทดลองอะไร ไม่อยากจะทำสิ่งใหม่ ความผิดพลาดมากมายเนี่ยคือราคาที่จ่ายโดยมวลมนุษย์ เพื่อได้ข้อได้เปรียบอันน่าประหลาดใจนะครับ เพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่าความผิดพลาดเนี่ยเป็นพลังลึกลับที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถจัดการชีวิตได้อย่างสมบูรณ์แบบ ทำให้เราเติบโตอย่างมากที่สุดมากกว่าคนอื่นด้วยซ้ำไป ในเมื่อเราเกิดขึ้นมาแล้วพ่อแม่ของเราคุณครูและเพื่อนของเรา ทุกคนต่างก็บอกว่าอย่าไปทำเลย มันไม่ได้หรอกเป็นไปไม่ได้ เดี๋ยวมันจะผิดพลาดเอาอย่าทำผิดนะลูก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้ยินเรื่องนี้มาบ่อยใช่ไหมครับ มันกลายเป็นปมด้อยของมนุษย์ไปแล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือสิ่งที่ฉุดรั้งไม่ให้เรามีประสบการณ์ต่อ เพื่อที่จะหลีกเลี่ยง คนส่วนมากจึงสร้างวิธีให้ตัวเองเนี่ยไม่ต้องเจอและเผชิญกับปัญหา แต่แน่นอนครับถ้าเกิดว่าคุณสามารถเผชิญกับปัญหาได้ คุณก็จะมีความภาคภูมิใจ คุณจะเรียนรู้ในฐานะที่เป็นนักประดิษฐ์เกี่ยวกับโปรเจกต์ต่างๆในชีวิตของคุณ ไม่มีใครสามารถหลอกคุณได้ การที่เราจะเป็นคนเก่งขึ้นนั้นมาจากประสบการณ์ล้วนๆ ประสบการณ์มาจากอะไรครับ มาจากการลองผิดลองถูกใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นคนส่วนมากเนี่ยไม่กล้าที่จะลองผิดลองถูก เพราะว่าพวกเขากลัวการผิดพลาด ไม่ผิดหรอกครับที่คนส่วนใหญ่เนี่ยจะกลัวในเรื่องของความผิดพลาดนะครับ เพราะว่าถูกสอนมานะครับตั้งแต่สมัยยังเป็นเด็กเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ เพราะฉะนั้นเราได้ซึมซับเหล่านี้มามากพอแล้ว การที่เราเนี่ยจะสร้างประสบการณ์ใหม่ได้ เราจะต้องลองผิดลองถูกก่อนนะครับ บางครั้งการที่เรายึดติดอดีตนะครับในเรื่องของความล้มเหลว ความผิดพลาดหรือสิ่งที่ผู้คนเคยบอกกันเนี่ย มันทำให้เราถูกหยุดครับ หยุดจากการอยู่กับปัจจุบัน แล้วก็การคาดการณ์ไปในอนาคต และแน่นอนเราจำเป็นที่จะต้องเลือกการตัดสินใจไปข้างหน้าครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือจงเรียนรู้ให้มาก มากกว่าที่จะโทษตัวเอง มันไม่มีใครผิดหรอกครับ แล้วก็ไม่มีใครถูกหรอกครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือตัวใครก็แล้วแต่ แต่สิ่งสำคัญก็คือทำยังไงคุณจะได้เรียนรู้มากที่สุด จากสิ่งที่คุณได้ทำผิดลงไป หรืออาจจะทดลองมันไป หรืออาจจะทำมันไปครับ เราสามารถหลอกให้ตัวเองสร้างสิ่งใหม่ได้ด้วยการเรียนรู้ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเนี่ยไปจมปลักกับอดีตมากเกินไป มันทำให้เรารู้สึกอึดอัดและล้มเหลวอยู่ตลอดเวลาจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นเราหลอกตัวเองได้ไหมครับว่าตอนนี้เราอยู่กับปัจจุบัน เราจำอะไรไม่ได้แล้ว เราได้เพียงการเรียนรู้ครับว่าเราได้เรียนรู้อะไร จากเรื่องที่ผ่านมาแค่นั้นพอ บางครั้งเนี่ยการทำให้ตัวเองรู้สึกดี บางคนบอกนั่นมันการหลอกตัวเองมันไม่ดี ถ้าคุณหลอกว่าตัวเองจนเนี่ยมันมีประโยชน์ไหมล่ะครับ หลอกว่าตัวเองแบบไม่เก่ง หลอกว่าตัวเองแบบไม่ดี อะไรก็แล้วแต่แม้มันอาจจะเป็นความจริงในตอนนั้น แต่แน่นอนคนสำเร็จครับ เขาคาดการณ์เสมอครับว่าเขาจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเขา เขาอยากจะได้อะไร เขาชัดเจนครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ควรมองแค่ความผิดพลาดต่างๆนะครับในอดีต หรือสิ่งที่คนอื่นๆบอกกับเรา ความผิดพลาดเนี่ยมันมักจะทำให้เราดูโง่ใช่ไหมครับ นั่นคือความเข้าใจของคนส่วนมาก จริงๆแล้วสมมติว่าคุณได้เรียนออนไลน์ใช่ไหม แล้วคุณยกมือถามเนี่ย คุณไม่ได้ดูโง่นะ โอป้าคิดว่าคุณฉลาดด้วยซ้ำ เพราะว่าคุณเลือกที่จะใช้โอกาสในขณะที่คนอื่นนะเขาไม่ใช้ เพราะฉะนั้นคนส่วนมากมองว่าถ้าเราถามในคลาสเนี่ยมันคือโง่ จริงๆแล้วไม่ได้โง่นะครับ เพราะฉะนั้นจักรวาลเนี่ยไม่ได้ให้คุณมองข้ามในเรื่องของความผิดพลาด ถ้าทั้งชีวิตของคุณเนี่ยมันมีความผิดพลาดในชีวิตมันมีอุปสรรคมันไม่ใช่ปัญหาครับ แต่มันผิดตรงที่ว่าคุณไม่ยอมรับปัญหา อันนี้นั่นคือปัญหาแล้วครับ เพราะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีความผิดแต่เราไม่ยอมรับว่าอะไรคือสาเหตุ อะไรคือทางแก้ อะไรคือจุดบอดของมัน ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ เรายอมรับสิ่งที่มันเกิดขึ้นด้วยความรับผิดชอบ เวลาคุณยอมรับเนี่ย คุณจะเข้าใกล้นะครับ พรจากพระเจ้ามากที่สุด หนังสือเล่มนี้เขาบอกไว้แบบนี้ เพราะฉะนั้นนั่นคือเวลาที่เราเนี่ยได้อยู่ใกล้กับพระเจ้า นั่นคือการวางใจ การปล่อยวาง โดยที่ไม่ให้อีโก้หรือความแบบหยิ่งทะนงเนี่ยมาบดบังครับการเข้าถึงพระเจ้าของเราได้ สิ่งที่เขาบอกว่าพระเจ้าเนี่ยหมายถึงพระเจ้าในตัวเองนะครับ ก็คือเราสื่อสารกับจิตใต้สำนึกได้ตรงๆ ปฏิเสธสิครับว่าคุณไม่ได้อยากสำเร็จ ปฏิเสธสิครับว่าคุณไม่อยากร่ำรวย แต่บางครั้งเรามองว่ามันเป็นไปไม่ได้ เห็นไหมครับ อีโก้หรือความหยิ่งทะนงที่เราไม่ยอมรับอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยตรงหน้า มันทำให้เราไม่สามารถเข้าสู่ความจริงที่เราต้องการได้เลย จงกล้าที่จะเผชิญความจริง จงกล้าที่จะเผชิญหน้า จงกล้าที่จะยอมรับผิด หากมันผิดก็แค่เรียนรู้ feedback และทำมันไปเรื่อยๆ ตอนที่คุณเริ่มต้นนะครับ คุณจะงงมากๆ ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ชีวิตอะไรก็ตามของคุณ ตอนที่คุณเริ่มต้นเนี่ยโอกาสผิดพลาดมันมีมากเลยครับ แต่พอคุณทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลายครับ ทุกอย่างจะก่อตัวเป็นรูปแบบนะครับ จากการที่คุณทำซ้ำ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไม่ชอบความผิดพลาดเลย แน่นอนไม่มีใครชอบครับ แต่ทำยังไงคุณจะโตได้จากความผิดพลาด ก็คือการทำซ้ำ ทำซ้ำ ทำซ้ำ สุดท้ายแล้วคุณจะได้เส้นทางที่ดีที่สุดครับกับตัวเอง การยอมรับเกี่ยวกับความผิดพลาดจะทำให้คุณเนี่ยเข้าถึงตัวเองได้มากที่สุดครับ อุปสรรคที่สำคัญก็คือทางอ้อมที่เป็นทางลัดที่ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นคนส่วนมากเกลียดอุปสรรคเกลียดปัญหาต่างๆนานา แต่จริงๆเนี่ยการคิดเพื่อไปสู่ผลลัพธ์ก็คือเราได้เรียนรู้อะไรบ้างจากสิ่งที่เราเจอความผิดพลาด หรือทดลองมันไป คนส่วนมากเนี่ยเวลามีอุปสรรคนะครับ พวกเขามักจะพยายามกลบเกลื่อนปัญหา แต่สุดท้ายเนี่ยเวลาที่เรากลบเกลื่อนปัญหาเราไม่อยากรู้สึกผิด เป็นยังไงครับ เราหวาดระแวง พอเราหวาดระแวงอย่างเงี้ยเรารู้สึกกลัวครับ แน่นอนคุณกำลังสร้างความรู้สึกกลัวโดยไม่รู้ตัว แต่ถ้าเกิดว่าเรากล้าพูด กล้าที่จะแสดงความรู้สึก กล้าที่จะสบายใจและรับผิดชอบในสิ่งที่เรารู้สึกและลงมือทำ เราต้องเริ่มเลยวันนี้นะครับ ที่จะฝึกเป็นคนที่พยายามแสดงออกในสิ่งที่เราคิด พูดทำ กล้าที่จะพูดความจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ไม่สามารถยอมรับตัวเองได้ ตอนที่ตัวเองผิดเนี่ย ความผิดพลาดเนี่ยมันจะทำให้คุณเป็นหนูถีบจักรครับ คือวนลูปอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าสิ่งเดิม เพราะว่าความผิดพลาดเนี่ยในทาง เอ็น แอล พี คือถ้าเกิดว่าคุณไม่ feedback หรือเรียนรู้ มันก็จะกลับมาทำวิธีการเดิม สุดท้ายวิธีการเดิมมันก็ไม่ได้ผลลัพธ์ครับ เพราะว่ามันเป็นผลลัพธ์แบบเดิมๆ เราจะต้องกล้าที่จะพูดความจริง และพูดสิ่งสำคัญ และพูดสิ่งที่เรียบง่าย ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ทำซ้ำไปเรื่อยๆ บางคนกลัวว่าการพูดความจริงนี่มันไม่ดี มันต้องเจอปัญหาแน่ๆ คนส่วนมากเลยไม่กล้าที่จะพูดความจริง แต่แน่นอนครับ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ยอมรับในตัวเองได้ จากเรื่องที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีและไม่ดี คุณกำลังค้นพบความจริงของพระเจ้าในตัวเองครับ เพราะฉะนั้นคุณจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองมากที่สุด วิชาของชีวิตเนี่ย หรือที่เรียกว่าวิชาเข้าใจตัวเองจากความผิดพลาด หรืออาจจะเป็นจากความสำเร็จเนี่ยสำคัญมากเลยนะครับ ที่เราจะต้องศึกษามัน เพราะฉะนั้นเนี่ยทำผิดก็แค่ปรับกันไปแค่นั้นเองครับ คุณจะเจอความจริงก็ต่อเมื่อคุณหยุดตรงนั้นตรงที่คุณอยู่ เพราะฉะนั้นจงโยนตัวเองเข้าไปในสถานการณ์ที่คุณอยากจะฝึกตอนนี้ เช่นคุณอยากจะสร้างตัวตนอ่ะต้องออกไปไลฟ์สด คุณออกไปไลฟ์สดเลย คุณอยากจะทำธุรกิจค้าขายอะไร คุณเข้าไปในตลาดนั้นเลย จงเข้าไปอยู่ในนั้น แล้วหาคำตอบด้วยตัวเองว่าทำได้หรือไม่ได้ เพราะบางครั้งนะครับ ส่วนมากเรามักจะเชื่อคนอื่นครับ ตลาดเต็มแล้วมีคนทำเยอะแล้ว มันยากมันเป็นไปไม่ได้ สุดท้ายเนี่ยถ้าเราเนี่ยไปเจอความจริงด้วยตัวเอง แล้วมันอาจจะผิดพลาดไปบ้าง มันอาจจะถึงช้าบ้างนะที่ไปถึงเป้าหมายเนี่ย แต่มันก็ดีกว่าการที่เรายอมรับความเชื่อที่เรายังไม่เคยเห็นเลย แล้วเราก็ดันไปเชื่อคนอื่นจริงไหมครับ สรุปแล้วนะครับ คุณจะต้องกล้าที่จะถูกค้นพบความจริงของตัวเอง เพื่อให้คุณสื่อสารกับพระเจ้าในตัวเอง ก็คือจิตใต้สำนึกของคุณครับ ความคิดไม่มีถูกไม่มีผิดหรอกครับ อยากทำอะไรทำไปเลย จงทำโดยไม่ผ่านตัวคิด และแน่นอนครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะอยู่ในธุรกิจของคุณนานๆ คุณจะต้องรู้สึกสนุกกับมัน เพราะฉะนั้นจงสนุกกับความผิดพลาดที่เกิดขึ้น และเรียนรู้มันไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาในการเรียนรู้ในวันนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ Motivation Podcast สวัสดีครับ